ตะขอไม่บางเว้ย อันนี้เบอร์เล็กแล้วนะ ตะขอหนาเลยอะเอ้ยอันแจ๋วอันนี้แจ๋วอันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อาจจะชอบมากกว่าคันสไลด์อีกนะ ไอ้เหี้ยกูมีกรรไกรทำไมกูไม่ใช้วะ ถือว่าทำเหี้ยอะไร ชึบ ข้อมูลตัวแรกหลุดมาแล้วครับ ยาว1.80 เมตร ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ว่าซองดีนะ ซองโอเคเลยอ่ะ ไม่ใช่ซองแบบซองขี้ไก่ที่แม่งแบบบางๆแบบใช้2-3 ครั้งมันก็ขาดอ่ะ แต่นี้แม่งทนเว้ยซองเนี้ยทน ชึบ อันนี้กูไม่ได้ดูหน้าตาเลยนะ ไม่รู้เรื่องเลยนะ มาลุ้นพร้อมกันครับทุกคน มันมี อุ๊ย อุ๊ย ขาโผล่สีม่วงครับ เดี๋ยวเขานึกก่อน กูสั่งเหี้ยอะไรไป มาแล้ว โซกายีแรงชวาบ เฮ้ย เอากูจำได้แล้ว กูสั่งไอ้เหี้ยนี่ไหม เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ กูจำได้แล้วครับ ว่ากูสั่งอะไรไป คันสีม่วงนะ เวทจำไม่ได้ว่ะ